กับเนน
อามิตาพุท
อมตะปูด
อามุลมติตุ
แต่ว่าตอนนี้ผมได้ยินเสียงเนนเบามากเลย
เล่นอยู่
ไม่199โยมมันไม่ดี
โอ้ยนี่มัน
โอ้ย
เรียนเอาไว้เหรอ
เนนคนนี้เขาเอามาต่อยเลยว่ะฟอก
มันเป็นวิชาป้องกันตัวโยม
วิชาป้องกันตัวพระไทยใช้วิชาวัดเซาหลินนะสุดยอดเลย
ใช่
โยมเอ๊ะทุย
มันต้องเรียกว่าเนนเลยแล้วเนนต้องเรียกว่าอะไรวะโยมลำบากจังวะ
สรุปเป็นโนเอ้ยโนม <laughs> โยมหรือเป็นเนน
เพราะพี่อะต้องเรียกผมว่าเนนผมต้องเรียกพี่ว่าโยม
อ๋อเนนไหวเหรอ
โยมไหวหรือเปล่า
ก็ไหวอยู่นะครับแต่ผมจะบาปเนี่ยถ้าผมยิงเนนตายเนี่ยโฟก
ครับผมไม่เกิด
ถ้าจะตกนรกก็ตกนรกด้วยกันนะเพราะว่าตอนนี้เราหนึ่งหนึ่งกับเนน
อันนี้ก็ไม่รู้นะ3 2 1 0
เนนแน่ใจเหรอครับ
แน่ใจครับ
เนนอยู่ไหนครับ
เนนเพิ่งได้3 วันเอง
โอ้ยหีหล่น
เว้ย พูดกับเนนเบาๆหน่อยพี่
ใจเย็นใจเย็น ชิบหายละฝีมือไม่มา
โอ้โหโอ้โห ฮ่าฮ่า ไอ้เหี้ย
โอ้ยหีหล่น โอ้ยจะตายจะตายเนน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 
ซ้ำซ้ำนี่ซ้ำอย่ายื้อซ้ำ
ขอโทษโยม
เนนเนนเนนใจเย็นดิเนน โอ้ยเอาหมัดต่อย
เนนแต่งตัวได้ถึงยอดสุดยอดมาก
เอาหมัดลากฟ้า เฮ้ย
เฮ้ย
ชิบหายกูบาป
โยมก็เกินไป
เนนอาบัตแล้วเนนอาบัตแต่จับปืนแล้วนี่
เอออ๋ออ๋ออ๋อ
มันเป็นแบบนี้
โอ้ยไปล็อกตัวศพ
เน นเต็ม
What the fuck เนนอีกองค์อะฮะ ไหนไหนเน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 นอย่าวิ่งเนนเนนเนนอย่าวิ่ง เดี๋ยวเขาหาว่าผมจัดฉากเนนเนน
อันนี้
เน็ตวัดมันไม่ดีโยมใจเย็น
อ๋อ
มีคนเดียวไม่ใช่เหรอ
โอ้ยโอ้ยหีหล่นอ้าย
เฮ้ย หมัดขวาผู้หวังผลกูหมัดขวาหวังผลจริงปะล่ะ
ผมฝึกอยู่ครับ
ระดิบระดิบ
อามาก็คงจ้องจะเอาจริงแล้วนะ
ให้ผมถวายกระบอกปืนไหมครับผม
ไม่เป็นไรโยม
โอ้ยหีหล่นอ้ายจะตาย โทษทีนะเนนแต่ผมโอ้ยหีหล่น
โยม อาตมาขอโทษ
อาจารย์มาขอโทษ ไม่เป็นไรครับ
เรียกเรียนด้วย ไม่ได้เลย
แตกหนึ่ง
อย่าลืมไปเถอะ
เนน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 จะพูดคำหยาบไม่ได้นะครับเนนจุกเนนจุก
เน็ตชุบเน็ต
โอ้ยจู้เก่งจังวะ
จุกเก่งจัง
นี่ศิษย์เนนใช่ไหมครับนี่ศิษย์เนนใช่ไหมครับศิษย์เนนนี่ส่วนมากเลยนะ
ธรรมดาน่ะ
เนนจุกไปจุกมา
เน้นค้างเอาหน่อยเน้นค้าง
สัตว์ไม่มึงจะอัดตัวมึงขวดเอง
เขาอาจ
เนนช้างเขาใส่ชุด
เนนเป็นคนดีนะเขาไม่ฆ่าคน
เฮียเนียนใส่ชุดทหารบกแสดงว่าชอบเป็นทหารบกนะ
โอ้โหหลวงตา
เอ้า ถ้ามึงไม่ตายวะ
โยมเสียหรือเปล่าสักที
อัดตัว
เอ
ให้กับเนน
อมิตรพุทธ
อมตะปูด
อมรมติตุ
แต่ว่าตอนนี้ผมได้ยินเสียงเนนเบามากเลย
ไม่ 199โยมมันไม่ดี
เล่นอยู่
ผมไม่ร้อย อุ้ย อุ้ยฮีโร่ฮ่าพูดหยาบไม่ได้ชิบหาย
เว้ย เอเอเอโอ้ย
ใจเย็นครับเนนใจเย็นครับผมไม่พร้อม
โอ้
อุ้ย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 เนียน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 ใจเย็นเนียน
เอาจริงแล้ว
อมิตรพุทธอมิตรพุทธเอาเว้ย เอาเนียนเนียนเรียมมาชุบหน่อยครับชุบหน่อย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 เนียนเนียนเนียน
ฮะ
เนนยิงหัวเนนยิง
เนียนชกหัวเนียนชกหัว เอา
เนนยิงหัว
เนน
เนียนเนียนทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เขียนไปแล้ว
โอ้เนนขอโทษเนนไม่รู้เนนกด ขอโทษทีโยม
เนนบาปเนนบาปแล้วเนนฆ่าคนทำไม่ได้นะเนน
ปุ่ม ไม่ได้ตั้งใจนะโยม
เนียนไอ้นี่ไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยเกือบตายเกือบตาย ว้ายหีหล่นอุ้ยอุ้ยตายเนนใจเย็นเนนอาตมาไม่พร้อมเฮ้ยไม่ใช่
โอ้
เนียนเนียนใจร้อนอ่ะเนียนใจร้อนอ่ะ
ผม ไม่เนนเอ้ยผมไม่เนนผมไม่พร้อม เนนใจเย็น
โยมใจเย็นเขาว่ากันว่าต้องเอาความเป็นพลัง
อ๋อ
ตั้งสติก่อนสตาร์ท
โยมใช้
ตั้งสติก่อนชาร์จได้จัดไป
แบบนี้ดีนะโยม
ปุ้ม
ตั้งสติก่อนชาร์จ
เอาอาตมาขอโทษโยมครับ
โยมเนนผมไม่มีไอวอล
ฮะ
ผมไม่มี this is the i wall
เนนช้างมีเนนช้าง
อาตมาเอ้ยอาตมาอาตเนนเอ้ยเน
เฮ้ย
เนนช้าง
นผมอยู่นี่เนน
มี
ผมไม่มีไอวอล
มาพี่ว่า
แต่เนนนี่เป็นฝึกในวัดแล้วนะ สู้เนนได้ มาโยมช็อตไปไหน
ไม่ใครช็อตไม่ใครช็อตเจ้าแล้ว
เนียนเนียนลุมเนียนลุมเนียนลุมมาเนี่ยไม่ไหวเลยอ่ะโอ้
เขาเรียกว่าทำงานเป็นโยมอย่าเรียกว่าลุง
พลังแห่งความสามัคคีไง
สามัคคีกันมากเลยคนละเม็ดสองเม็ดผมก็ตายแล้วเนี่ย
พลังแห่งสามัคคี เฮ้ย
อุ้ย
โฟก
โยมช้าง
ระวังบาประวังบาปโฟกใจเย็น
เดี๋ยว
ซ้ำเนนเลยซ้ำเนนเลย
ก่อนจะบาป ก่อนจะบาป
เป็นโยม
โอเคพร้อมบาปแล้วมาเลย
โยมด้วย
เฮ้ยมันเขาจะรู้
โอ้ย กูอยู่
โยมฟกโยมฟกโยมฟกว่ายังไงโยมฟก เฮ้ย
อุ้ย
ตึงนะตึงนะ
อาตมาหัวแตกเลย
ตึงไหมไม่ตึงฟุก
ตึง ฟุก
ฟุก
อ๋อฟุก
ฟุกว่าเกี่ยวฟุกฟุก
อ๋อนึกว่าทุก
กองซองก็คงซองนะ
เฮ้ย กับผมจะตายกับผมจะตายก็ช่างแม่งละกันจังหวะนี้
โอ้โยมฟุกอัดตัว
ไม่ได้อัดตัว
ของผมก็อัดตัว
ทำไมเนียนพูดอย่างนั้นล่ะเนียน
เนนจริงจังไปหน่อยนะโยม
โอ้ย
อุ้ย
ผมไม่ได้ตั้งใจ
เห็นป่ะ
อัดตัวนะ
ไม่ได้อัดตัว
โยมอ่ะโกหกคนอื่นได้แต่โยมไม่สามารถโกหกตัวเองได้
นั่นน่ะ
โอเคกูบาปแล้วหนึ่ง
ครับ
โอ้ยเอ้า อัดตัวเนียนชุบได้ไหม
ไม่ได้ครับโยม ตายแล้วตายเลย ผมไม่มี
อุ้ยหีหล่น เอาเนนเนน
อะไรหล่น
ฮะ
แอคเนนแอคเนนแอค
นะโยม
เนียน
อย่างนี้ไม่
โอ้ย
เนียนแอค
ได้นะ
ขอโทษแทนเนช้างด้วย
เนียน
เนช้างเขาไม่ได้ตั้งใจนะ
นี่ ไม่ได้ตั้งใจแต่เจตนาดิ
ไม่ได้ตั้งใจจะเทศนา
แต่ <laughs> เจตนา
เนี่ยเขาขอโทษแล้วเนี่ย
เจตนา ยอมบาปเพื่อฆ่าเนนกันในจังหวะนี้
ตบปากตัวเอง300 ที
ตบปากตัวเองสับเลยที
มันบาปนะโยม
โยม <laughs> เนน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 ก็อ่อนให้ผมหน่อยก็ได้ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก
ตาเล่นอยู่โยม
มาไงมันอะ
ไม่เอาจริงเลย
เฮ้ยจะตายจะตายจะตาย เนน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 
เรียกอาตมาอยู่
ผมจะตายผมจะตายผมจะตายเนนใช้อาคมอะไรเนี่ยทำไมเนนยิงหัวผมได้เนี่ย
โยมแล้วโยมไม่ทำ
อาคมกำบังเกยกำบังเกย
ไปออกน้ำเกลือเขามาวัดนี้เขาก็พูดอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละ
อ๋อ โยมคนนี้เขาเป็นอะไรเนี่ยโยมไอเนนคนนี้เอ้ยไม่ใช่ไอเรียกไอไม่ได้บาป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 
เว้ย ว้าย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 
เอาโยม บาปนะ
บาปบาปบาป
เรียกพระว่าไอนะ
เรียกว่า แต่ว่า ทำไมคนนี้เขา ไม่สู้ผมเลยวิ่งไปวิ่ง
ว้าย เนียนเนียนจะตายเนียนเนียน
เฮ้ยรีเสิร์ชเลยเหรอ
โอ้ยเนียน เปิดกันหนังซีบอได้ อุ้ยเนียนจะตายแล้วเนียนนัดเดียวตายแล้วเนียน
ใจเย็นโยม
เมื่อสกิดตูดก็ตายแล้วเนียน
เนนปั๊มยาแป๊บนึง
คิดตัว
เนนตายวงโยม
ปีนวัน
อ้าว แต่ทำไมคนที่เขาจู้เก่งจังอุ้ย
เย
โอ้
ยิงพ้ระบาปนะเนน
เติมเน็ตบ้างนะเนียนเน็ต19 บาทเองเน็ตโปรโมชั่นนะเนียน 2G 2G อ่ะ
ว่าแต่โยมจะให้พวกเนนเอาจริงได้ยัง
ก็เต็มที่
เอออันนี้อัน
เต็มที่เลยโยเอ้ยโยมอะเต็มที่เลยเนน
โอ้ย
เลย
ไม่น่าพูดเลย
ผม เอาหน้าเอาหน้าอยากจะดูของขลังของเนนหน่อยไงเออจะดีหรือเปล่า
รู้จักตะกรวดวัดปากสูงหรือเปล่า
อุ้ยหีหล่น
บอกแล้วอย่าไปท้าเขา
ของขลังพี่แกของจริงวะ
อย่าไปท้าเขาแล้วก็มาลงกับที่นี่นะบาทนี่นะ
เฮ้ยพก ยิงพระบาปนะพก
จะทุบทำไมเราเอา แล้วจะทุบทำไมเราโอ้ยโน ลงไปดาวเหมือนเดิมเลยเป็นช้างนี่ไม่ไหวเลยนะเอาแล้วบาทนี้นี่ทุบกันทำไมวะ
เนนไม่ได้ตั้งใจนะเนนช้างเขาเพิ่งเล่นได้3 วันนี่เอง
นี่ขนาดเล่นได้3 วันยิงหัวผมเป็นว่าเล่นเนี่ยนะ
อ้าว
เนนเนนเนน
ว่าแต่
เนนเนนจะไหวเหรอนี่มัน6-2แล้วนะ
เอองั้นใช้ MP40 ได้ไหมล่ะโยมปืนถนัด
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ครับเน้นไม่ได้ครับ
ฮะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
โบ
ชิบหาย กดไอวอลไม่ได้ โอ้ เนนคนนี้เขาเจ็บหนักเฮ้ยเนนนี่
หลังมาหลังมาหลังหน้าเข้าหลังมา เนี่ยเนียนเนียนขังอ่ะเนียน
ขอโทษ โอ้ย
เฮ้ย
เนี่ยเนียนเหลี่ยมเตื้อ
เนนเหลี่ยมยังไงล่ะโยมว่าพระมันไม่ดีนะมันบาป
เนียน เงิน เงินเอามาเป็นความจริงว่าน่ะเนียน เนี่ยเนียนเนียนเนียนแอคเดียวอ่ะ
นี่ได้อีกแล้ว
โอ้โอ้เอาเม็ดตะพุดอ๋อเอาเราออกขังขังวงขังวงขังวง
เอ๊ะ
อุ้ยเกือบ
ตอนนี้เนนจะเอาจริงเลยแล้วกัน
ไม่อ่อนอ่อนให้เนียนไงมัน6-2ได้ไงอ่อนอ่อนให้อ่อน
อย่าหาว่าไม่ หาว่าไม่เตือน
โอ้ยใจเย็น เนนใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งโชว์ของขลังตอนนี้ผมไม่กล้าเข้ามา
เนียนเนียนก็จะเอาจริงไปยิ่งเนียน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 
เนนเดี๋ยวผมขอพันยาแป๊บนึงแต่จังวันนี้มาเลยหน้าไหนได้หมดเนน ผมไม่กลัวหรอก เฮ้ยจุ๊บโอ้โหไม่ได้เด็ก เต็งอุ้ยเฮ้ยโอ้ยจะตายจะตายจะตายหีหล่นได้ เนนของจริงว่ะฟกเนนเขาของจริงเอางี้ดีกว่าเนนเอาแบบว่าเราลองใช้ปืนใหม่ลองไหมเพราะผมก็ยังไม่เคย
บอกแล้ว
ไม่หันแล้วไม่หันแล้วไม่หันแล้วซื้อมาแล้วสองบอก
ได้
เนนไหวไหมครับเนน
อามิตาพุทธ
ก็ ตอนนี้ได้หมดเลย
ได้
เคยชนะบูขึ้นมาแล้วนะ
ชนะโบแค่
โยมจะไหวเหรอ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นเลยเหรอแต่ผมก็ไม่ใช่ว่าจะยิงหัวเนนได้เลยนะ เฮ้ยเอาจริงดิ
น่าไหวไหมล่ะ
เฮ้ยเนนผมจะตาย อ้าว
อุ้ยเนียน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 ยิงหัวยิงหัวเอออันนี้ไม่ได้แล้วนี่
เฮ้ยใจเย็นโยมเนนโยมเนนโยมเนนผมจะตายผมต้องการยาเนน
อุ้ย แล้วเนนเอายาให้ไหม
ไม่เป็นไรครับแต่ว่าช่วยซ้ำไอ้คนนี้นะครับโยมโฟกครับโยมโฟกอ่ะโอเค จะเอายาครับ
โยมจะไหวกับเนนไหมเนี่ย
น่าจะไหวอยู่ครับปกติ 4-1 ผมก็ไหวอยู่แล้ววงเล็บมั้งนะ
แสดงว่า งั้นเนนจะเอาจริงเลยนะครับ
เฮ้ยโยมเนนโยมเนนโยมเนนใจเย็นใจเย็น ผมไม่กล้าบวกผมไม่กล้าบวก
เนียนเนียนตึงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยลิงมาจากไหนเนี่ย
อุ้ยหมัดเดียว
หมอคุกอ้าย กดโมซัวหมดเลยตอนนี้เนี่ย
ตัวโซลาคันตูด
คนนี้ก็
เนี่ย
กดลิงนานเกิน
เนียนเนียนเนียนโซนอ่ะเนียนชอบกดเป็นลิง โอ้ยนี่มัน
โอ้ย
เรียนเอาไว้เหรอ
เนนคนนี้เขาเอามาต่อยเลยว่ะฟอก
มันเป็นวิชาป้องกันตัวโยม
วิชาป้องกันตัวพระไทยใช้วิชาวัดเซาหลินนะสุดยอดเลย
ไม่ใช่ ไม่ได้ตั้งใจโยม
ไม่ได้ตั้งใจแต่พุ่งเข้ามาแบบพบ
โอ้ยเสียงลมเสียงลม
เฮ้ยใจเย็นดิ
เนียนเสียงลมเนียน
เน
เสียงลมอะไร
โอ้ยโฟกช่วยพี่หน่อย
โอ้กูติ เอ็น
ว้าย
เดี๋ยว super hypersonic เนนมาโคตรเยอะอะตอนเนี้ย
ดาวหนึ่งแล้วโยมเอ้ยไม่ใช่
เจ็บหนักนะเนน ไม่ไหวก็
เอาเครื่องค้างเอา
ใจเย็นใจเย็นโฟกใจเย็น
ใจเย็นๆโยม
อย่าลกแลก
หลวงพี่ช่วยหลวงพี่
อุ้ย หลวงพี่มาช่วยเนียนเลยอ่ะ
หลวงพี่ไม่ช่วยหลวงเงินเลยอ่ะ
เนียนน้อย หลวงพี่มาช่วยเนียนน้อยเลยอ่ะ
โอ้
กดมัวซัวแล้วเนี่ย
เป็นว่าโยม
ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก
อย่า โยม
ไหวแล้วเนน
เนนขอตัวลาไปก่อน
เนนขอตัวลาไปก่อนเนนตรงนั้นไปไม่ได้นะเนน มาได้เลยว่ะ
มาได้คนทางที่คนมาไม่ได้แต่เนียนมาได้มันคือความสามารถพิเศษ
ความสามารถพิเศษ ระยะไกลพี่บวกไม่ได้ด้วยว่ะ
เนียน พูดทำได้ทุกอย่าง
เอามาต่อย
นี่ไง
วิชาป้องกันตัวโยม
บัตรซ่อนลิ้นมาจะ
ในวิชาป้องกันตัว
นี่ไง แดงเถือก
วิชาป้องกันตัว